Vios เข้ามาใหม่ครับคุณผู้ชม ใครกำลังมองหา Vios สีขาวสวยๆ แบบนี้ไว้ใช้หรือเปล่าครับ มาเลยฮะคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด และผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จองรถวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้นะสิงหาปี 68 นะครับ เอาไปเลยฮะประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลครับ และใครสนใจ Vios คันนี้อยู่รุ่น Mid เบาะหนังแบบนี้ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้มีให้เรียบร้อยพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ครบแบบนี้คุณผู้ชมออปชั่น 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 ใครสนใจอยู่และโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ ตามกันไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือ 2 พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันเลยต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ช่วงปลายเดือนต้นเดือนลูกค้าเข้ามาเพียบนะครับทำจองจัดไฟแนนซ์ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะ ก็อย่างล่าสุดนะ วันนี้วันที่ 5 นะ ผมถ่ายคลิปวันที่ 5 สิงหานะครับ ปล่อยรถไปแล้ว 4 คัน คุณผู้ชม 5 วันปล่อยไปแล้ว 4 คัน ไม่มีเวลาผลิตคลิปเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวนะ รถเข้าใหม่อีก 1 คันนะครับ เป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ครับ คุณผู้ชมครับ และแน่นอนครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกอ๋อแล้วก็แจ้งข่าวสารคุณผู้ชมด้วย วันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ 5 นะครับ แต่นะฮะวันที่ 6 นะครับ คุณผู้ชมฟังเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือ2เนี่ยทุกรุ่นนะ ผมบอกเลยว่าทุกรุ่นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Vios นะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นะครับ สิงหาคมนะครับ ปีพ.ศ. 2568 ใครจองรถภายในวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้นะคุณผู้ชมครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลไปให้ด้วย ประกันเครื่องเกียร์นะคุณผู้ชมครับ 2 ปีกับ 20,000 โลนะคุ้มครองดูแล 230 จุดนะครับ ก็จำพวกเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แหละพวงมาลัยคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันจะคุ้มครองให้ 3 เดือนนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยนะปกติไม่มีที่ไหนคุ้มครองคอมเพรสเซอร์แอร์ให้นะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ไปอีก 3 เดือนคุณผู้ชมครับจุกๆเลยใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็น Vios คันนี้หรือว่าคันไหนก็แล้วแต่ติดต่อผมมาได้เลยบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถการละเอียดการจัดไฟแนนซ์ดูนะครับวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 สิงหานี้เท่านั้นคุณผู้ชมครับฟรีเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลนะครับมูลค่านะครับถ้าซื้อข้างนอกเองนะมูลค่า 20,000 กว่าบาทนะครับวันนี้เอาของฟรีไปเลยสำหรับวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้นะครับและวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูคันนี้ครับรถหน่วยงานเพิ่งเข้ามาสภาพแรกรับเดี๋ยวมีอะไรบ้างตามไปดูและราคาไม่แรงนะครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทนะคันนี้ทะเบียนตามนี้เลย 4534 ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทครับรถปี 19 รถ Vios ตัวรองท็อปออปชั่นครบๆมีจอทัชสกรีนให้มีแอร์ออโต้ให้มีกล้องมองหลังให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ออปชั่นแบบจัดเต็ม ราคานี้ 359,000 ถือว่าถูกและผ่อนฟรีดาวน์ก็ถูกอีก 6,100 มีประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลให้อีกสำหรับวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้สำหรับลูกค้าที่จองรถภายในวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นะครับ เอาไปเลยประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลนะครับ คุ้มครองดูแล 230 รายการทุกอย่างในตัวรถพูดว่าประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยงามขนาดไหนสำหรับรถที่เข้ามาใหม่สีขาว หลายคนที่ชื่นชอบรถสีขาวนะครับคันนี้ห้ามพลาดได้ถูกๆไปใช้ด้วย ได้รถ Vios ที่สมรรถนะขึ้นชื่อเลยว่าโคตรอึดถึกทนไปใช้งาน ปัญหาจุกจิกน้อย แถมความสบายใจ สำหรับวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้นะครับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โล เอาไปเลยจุกๆ สบายใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้าของตัวรถกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะสำหรับ Vios รุ่น Mid ครับตามที่ผมแจ้งไปไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วคมๆใสๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกลายงานะครับ โลโก้ Vios สลักไว้ในตัวรถแบบนี้ในตัวโคมไฟแบบนี้นะครับ Daytime Running Light นะไฟหรี่นะที่ทำหน้าที่เป็น เขาเรียกว่า LED แบบ Light Guiding ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับชุดโคมไฟหน้าของ Vios รุ่น Mid ตัวรองท็อปนะฮะด้านหน้านะครับ กันชนด้านหน้าสีดำเป็น No Black มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มี Daytime Running Light ที่เป็น LED ด้านข้างให้ 2 ฝั่งนะครับงดงามนะเรียกว่าออปชั่นด้านหน้าก็ตามสไตล์ของ Vios Gen 3 ครับหน้าโฉบๆแบบนี้มนๆแบบนี้ถือว่าหล่อบางคนเนี่ยเอาไปใส่ลงแม็กก็สวยเหมือนกันนะครับแต่แม็กเดิมของเขาเนี่ยมาเป็นอลลอยรมดำปัดเงาแบบนี้นะครับ ยางเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ นะครับบอกประกันในคลิปนี้เลยยางคันนี้ผมเปลี่ยนให้เพราะว่าสภาพมันไม่ดีแล้วปกติยางปี 21 ขึ้นไปผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมต้องแจ้งก่อนแต่คันนี้ <coughs> ขอไปคุณผู้ชมเจ็บคอนะอ่ะส่วนคันนี้ยางมันดอกไม่ดีแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ4เส้นเลยนะผมเปลี่ยนให้ก็ ว่ากันไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบราคานี้ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 ดูต่อนะครับดิสเบรกครับ4ล้อฮะระบบเบรกเป็น ABS เรียบร้อยแล้วนะครับเสริมแรงเบรก BA EBD กระจายแรงเบรกมีให้ครบถ้วนขึ้นลงทางลาดชันมีให้ครบถ้วนใน Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 คันนี้นะครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,100 นะครับสวยๆนะผิวพรรณเดิมๆนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะนี่ดูเบ้าโช้คผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดคุณผู้ชมครับแต่สภาพรถโคตรสวยนะครับนี่เบ้าโช้คซุ้มล้อ เขาเรียกว่ามี mark สีโรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์ค รอยซีลเดิมๆไม่มีตะเข็บเขาเรียกว่าไม่มีโดนแกะโดนแงะออกมาให้เห็นนะครับเดิมๆแบบนี้เลยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคันนี้ ผมยังไม่ได้ล้างขัดสีคุณผู้ชมมาสภาพแบบนี้ดูเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสีสวยกลิ้งเลยนะครับแก้มเดิมๆครับเคาะดูนะ แก้มเดิมๆบางๆแบบนี้ คุณผู้ชมครับใครหา Vios สีขาวไว้ใช้อยู่คันนี้ห้ามพลาดแถมประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลด้วยสำหรับวันที่6ถึงวันที่12นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับโปรดีๆแบบนี้นานๆจะมาทีนะผมบอกเลยว่าถ้าเกินวันที่12ไปนะผมก็ไม่สามารถต่อให้ผมเป็นผู้จัดการนะผมก็ไม่สามารถจะไปเอาโปรนี้กลับคืนมาให้ได้นะครับผมกล้าบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่รีบตัดสินใจนะครับกระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับกระจกบานหน้าเดิมแท้โตโยต้าครับนี่เดิมแท้โตโยต้านะครับเป็นกระจก acoustic glass นะครับภาษีพรบผมต่อให้หมดนะฮะภาษีพรบผมต่อให้หมดเรียกว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ไปให้2ปี 20,000 โลนะฮะแล้วก็ล้างขัดสีให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับขับอย่างเดียวนะครับแค่ตัดสินใจมาก็เอาไปขับได้เลยนะครับกระจกมองข้างนะฮะกระจกข้างตัวรถโตโยต้าเดิมแท้นะครับมี auto alarm สัญญาณการขโมยให้เดิมแท้ทุกบานนี่ นะครับสวยๆเลยคุณผู้ชมครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,100 ดูภายในครับสำหรับ Vios รุ่น Mid นะรุ่น Mid เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่น G เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าอยู่ส่วนตัว Mid นะครับเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันฝั่งนู้นนะฝั่งคนขับแวะนิดนึง อ่ะเดี๋ยวค่อยแวะแล้วกันเปลี่ยนใจนะฮะเดี๋ยวไปดูทีเดียวนะครับดูโครงสร้างก่อนหัวน็อตนะครับเสา B เดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไล่ลงมาด้านล่างแผ่นเพจฮะเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี 2019 ครับนี่ดูก็จะชัดจะ หัวน็อตเสา B ครับเดิมๆไม่เคยขยับ งดงามคุณผู้ชมครับ 359,000 Vios รุ่น Mid ราคานี้ล่าสุดนะครับ ลูกค้าผมมาจากลพบุรีนะลูกค้าผมมาจากลพบุรีคุณผู้ชมครับ Vios รุ่น Mid ผมถามว่าพี่ทำไมไม่ซื้อลพบุรีล่ะเดินทางมาทำไมไกลๆลพบุรี Vios รุ่น Mid ขาย 400,000 กว่า นะฮะไม่ได้พาดพิงใครนะครับแต่ที่ลูกค้าบอกผมมานะครับลพบุรีขาย 400,000 กว่านะครับรุ่น Mid ปี 19 ปีเดียวกันนะครับวันนี้ที่ผมครับ 359,000 ฮะคุณผู้ชมครับตัดสินใจเอารถเดิมๆเกรด A กล้าแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับประกันเครื่องเกียร์อีก2ปี 20,000 โลเอาไปเลยสบายใจแน่นอนนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์ตตะเข็บเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะ นะครับงดงามแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ หายากนะสำหรับ Vios รุ่น Mid สีขาวนะครับนานๆจะมาทีนะแต่ถ้าเกิดว่ายากกว่านี้ก็คือสีเทาดำนะครับอันนั้นยากจริงนะผมมีคันเดียวลูกค้าผมจองไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวสีเทาดำนะครับก็เดิมๆแบบนี้เลยผมไล่ให้ดูทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านหลังนะฮะกระจกเดิมแท้ทุกบานตามที่ผมแจ้งไปติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดประตูออกมาครับสิ่งแรกที่ต้องดูนะนอกจากสภาพเบาะที่แน่นๆแบบนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องดูคือตรงนี้เลยแกะออกมาปุ๊บ รอยคีบระบบโรงงานนะยังมีอยู่ไหมถ้ามีแบบนี้คือเดิมๆนะครับรอยคีบระบบโรงงานคือรอยคีบ robot จากโรงงานคีบตัวถังไปจุ่มสีจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับเหล็กเดิมของตัวรถเนี่ยจะเป็นเหล็กสีนี้นะครับแล้วก็จุ่มสีขาวออกมาเป็นสภาพแบบนี้เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆกลมๆแบบนี้ในราคา 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,100 กับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 คุณผู้ชมครับ ได้ตัวรองท็อปไปขับ ออปชั่นครบๆ สมรรถนะดีๆ แบบนี้อย่าพลาดประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลจัดให้นะฮะเฉพาะนะไอประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้นะครับซื้อข้างนอกเนี่ย20,000 กว่า เฉพาะวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้เท่านั้นนะครับเน้นย้ำนะพี่ๆที่สนใจนะครับวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้เท่านั้น ถึงจะได้โปรนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ 5 ผมถ่ายคลิปอยู่ ใครที่ดูค่ำคืนของวันที่ 5 อยู่นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะผมจัดโปรนี้ให้ได้เลยนะครับสำหรับคืนวันที่ 5 นะครับเช้าเป็นวันที่ 6 เรียบร้อย จองคืนวันที่ 5 ก็ได้โปรนี้ไปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 จด 20 คันนี้นะฮะขออภัยไม่มีจด 20 เพลินพูดเพลินไปนิดนึงนะปี 19 เฉยๆนะครับไม่ได้จด 20 นะแต่เอาราคานี้ไปเลย 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 ประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีอีก 20,000 โลจัดไปนะครับรถเดิมๆอยู่แล้วนะครับจริงๆ Vios เนี่ย ผมมองแบบนี้ ผมพูดตรงๆนะ ผมมองว่าประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลเนี่ยมีแล้วดีไหมมีแล้วดีครับสบายใจ แต่ถามว่าได้ใช้ไหมผมกล้าบอกเลยว่าไม่ได้ใช้ <laughs> นะผมกล้าบอกได้อย่างหนึ่งว่าไม่ได้ใช้นะผมไม่เคยเห็นลูกค้าผมเอามาเคลมอะไรนะ Vios ที่ผมขายไปนะฮะเต็มที่ก็บางทีอะที่ปัดน้ำฝนน่ะจะมอเตอร์เสียอย่างเงี้ยก็มาเคลมไปนะฮะแต่ไม่เคยมีอย่างอื่นเลย Vios โคตรทนนะครับซื้อไปเนี่ยสบายใจได้ เพราะว่าเราเช็คให้ก่อนออกแล้วก็เช็คนะฮะเช็คให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับทุกระบบนะทั้งระบบเลยนะครับเดิมๆหัวน็อตเดิมๆซีลเดิมๆตามที่ผมเช็คไปนะครับคานด้านในครับนี่ นะครับตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะไล่ยาวไปเลยฝั่งนู้นเม็ดองเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมเกรด A ครับเปิดท้ายขึ้นมาครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนแบบนี้นะครับแล้วก็ฝาท้ายฝั่งขวานี่เดิมๆนะครับแผ่น damp แผ่นเหล็ก damp นะครับรอยซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ลากยาวไปเลยสวยๆแบบนี้นะทั้งเส้นนะครับซีลเดิมๆนะเกรด A นะรถเกรด A คือรถที่ไม่มีการจมหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแล้วคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะรถหน่วยงานคือข้อดีคืออะไรฮะเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกเลยรถคันนี้ผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดทุกระยะนะคุณผู้ชมครับซีลเดิมๆท้ายสวยๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแบบนี้เลยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 คันนี้ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,100 เท่านั้นเองนะใครสนใจก็จัดมาได้เลยและใครที่จองรถวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นะฮะเอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลมูลค่า 20,000 กว่าบาทนะไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อประกันเครื่องเกียร์เองจัดไปฟรีๆแบบนี้นะครับมีบริการฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะจุกๆไปเลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานฝั่งขวาทีนี้เรามาไล่ฝั่งขวาแล้วเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดคุณผู้ชมไม่มีตำหนิติเตียนอะไรให้เห็นนะครับเปิดมาปุ๊บเดิมไม่เดิม นี่ ออกมานะครับรอยครีบระบอดโรงงานเม็ดอาร์ค คมคมกลมๆแบบนี้ลากยาวไปนะครับด้านบนก็เหมือนกัน คุณผู้ชมครับโคตรสวยคันนี้นะโคตรสวยนะครับโครงสร้างเดิมเกรด A นะครับแกะให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมเพื่อความสบายใจนะครับเพชรยนต์เราเปิดมา25 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเปิดมา25 ปีแล้วนะครับตั้งอยู่บนที่ดินตัวเองนะครับไม่ได้ไปเช่าที่ไม่ได้เป็นเต็นท์ผ้าใบนะขึ้นโครงสร้างเหล็กมาตรฐานนะครับแบบนี้นะนี่ลากยาวเลยนะครับ ใหญ่โตนะรถ450 คันนะครับโกดังมีข้างหลังตรงนู้นอีกนะอีกที่หนึ่งก็ถือว่าแน่นๆไปเลยในเรื่องของความสบายใจนะครับแล้วก็ซื้อกับผมเป็นเพชรยนต์ Vios เนี่ย ผมกล้าบอกได้เลยว่า เดือนหนึ่งอ่ะเดือนที่แล้ว Vios ออกไป10ประมาณ20 คันผมขายไปแล้ว10กว่าคันนะ11 12 คัน12 คันนะครับก็สบายใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับบิว Vios มือ2นะซื้อ Vios ซื้อยาริส มั่นใจซื้อกับผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อโครงสร้างก่อนเดี๋ยวพาไปดูภายในเบาะสวยนะคันนี้ไม่ต้องไปหนุนเบาะเพิ่มเติมแล้วนะครับอ่ะหัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับเดิมๆไม่เคยขยับ สติกเกอร์ลมยางติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับนะเบาะแน่นๆครับไม่ต้องทำอะไรแล้วผมสปาภายในในเรื่องของฆ่าเชื้อดูดฝุ่นทำความสะอาดให้อย่างเดียวพอจบได้เลยเบาะไม่ต้องทำแล้วแน่นอยู่แล้วนะครับถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังมาเป็นแบบ3ก้านนะครับฝั่งซ้ายครับเอาไว้ control ในเรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดคลื่นวิทยุต่างๆนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู เมื่อกี้เพิ่งเติมน้ำมันมาน้ำมันหมดนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ ขยับขึ้นมาบนตัวรถนั่งกันนะครับเลขไมล์คันนี้ครับ 162,000 โลคุณผู้ชมครับรถปี 19 ถามว่าเยอะไหมในมุมมองผมนะครับถือว่าโอเคเลยถือว่าใช้งานมาพอสมควรเลยนะครับก็บอกไม่ได้ว่าน้อยนะครับถ้าเกิดบอกว่าโอ้ไมล์น้อยจังเลยผมโกหกแล้วไมล์พอสมควรนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมคุณผู้ชมครับ Vios รถมันขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะครับและผมมีประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลให้อีกคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับรถเนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์ตลอด maintenance ศูนย์ตลอดเนี่ยดูใบ QC เห็นไหมฮะ QC Part นะครับเข้าศูนย์มาตลอดเลยทุกระยะทุกระยะทุกระยะนะครับคุณผู้ชมสบายใจได้ในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเกรด A อยู่แล้วนะครับที่เหลือคือราคา 359,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,100 ได้รถ Vios สีขาวตัวรองท็อปไปใช้แบบนี้คุ้มนะครับประกันเครื่องเกียร์2ปีอีก 20,000 โลคุ้มไปเลยจอ touch screen มีให้เรียบร้อยแล้วรองรับ T-Link รองรับ USB ใส่ DVD ได้มีกล้องถอยให้แบบนี้ นะครับมีกล้องถอยให้ครบแบบนี้แอร์แบ็กคู่หน้าครบครัน ประมาณนี้นะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid แอร์ด้านล่างเป็นออโต้เกียร์ออโต้เป็น CVT แบบ 7 speed นะครับจุกๆไปเลยสำหรับออปชั่นฟังก์ชันของ Vios ตัว Mid แล้วก็โปรโมชั่นของวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นี้สิงหาปี 68 นะครับหัวน็อตเดิมๆหัวน็อตแก้ไม่เคยขยับนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับไปดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถไปดูว่าหัวนน็อตตัวไหนขยับมาหรือเปล่าโครงสร้างเกรด A ที่คุณบิวบอกเนี่ยจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับ Dual VVTi นะฮะ4สูบแถวเรียง DOHC นะครับ 1,500 cc 1.5 ลิตรคุณผู้ชมครับเบนซิน E85 ได้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Dual ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกและทนมากๆนะครับอู่ทุกอู่ซ่อมเป็นรถปัญหาน้อยไม่ค่อยจุกจิกนะครับเปลี่ยนคอยจุดระเบิดนะครับเปลี่ยนหัวเทียนปกติทั่วไปเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบเท่านั้นเองนะครับมาดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับแห้งสนิทครับไม่มีคราบไหลเยิ้มหัวน็อตไม่เคยขยับมานะครับเครื่องไม่เคยโดนเปิดโดนแงะอะไรมาสบายใจได้นะซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับรถพวกนี้รถหน่วยงานนะเกรด A นะครับโครงสร้างเกรด A ห้องเครื่องแห้งสนิทแบบนี้คุณผู้ชมดูสี mark โรงงานสี mark โรงงานตามคอท่ออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเดิมๆมาแบบนี้เลย part เดิมป้ายแดงเลยนะครับเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้สมควรดูอย่างยิ่งนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ไม่เคยโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกแบบนี้เลยหัวน็อตครับนอกจากความเปื้อนเพราะว่ารถผมยังไม่ได้ล้างความสะอาดนะก็ไม่มีอะไรนะอันนี้รอยเปื้อนนะครับหัวน็อตเดิมๆเลยข้างในก็เหมือนกันนะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่ฝากระโปรง นะครับฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้าครับมีตาปั๊มโตโยต้าให้แบบนี้นะครับแผงกันความร้อนสวยๆ นะนี่คือสภาพรถเดิมๆยังไม่ได้ปรับสภาพนะคุณผู้ชมเดี๋ยวปรับแล้วสวยกว่านี้อีกนะครับเดิมๆแบบนี้เลยหัวนงหัวน็อตนะครับไฟหน้าเดิมแท้ครับไทยโคยโตะอ่ะ 359,000 คุณผู้ชมคุ้มไหมล่ะนะคุ้มไหมล่ะ 359,000 ประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลคุณผู้ชมครับอย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับถ้าหลังวันที่ 12 เป็นต้นไปแล้วมันไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีบจับรีบจองนะดูคลิปนี้อยู่นะครับมีเวลาแค่ 6 วันนะดูคลิปนี้อยู่รีบโทรมาหาผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะซื้อรถคันนี้คลิปนี้หรือเปล่านะครับแต่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะฮะรีบติดต่อมาครับผมมีประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลให้ทุกคันในบริษัทเพชรยนต์ผมจัดให้หมดเลยสำหรับโปรโมชั่นนี้นะฮะสำหรับวันที่ 6 ถึงวันที่ 2 เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมนะฮะพี่ๆที่สนใจ Vios นะครับหรือว่ารถอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับคันนี้เป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 นะครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาเบอร์โทรผมหน้าคลิปนะ 085-536-6287 บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ดูนะครับยินดีให้บริการเลยนะครับสำหรับอีกนิดนึงแล้วกันอะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะที่จัดให้ขึ้นนะครับวันที่ 6 สิงหาคม ถึงวันที่ 12 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2538ขออภัย 2568 นี้นะครับ คุณผู้ชมจองรถภายวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 นะครับรับประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลทุกคัน นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าคันหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ